ต่อมานะคะเป็นการบันทึกรายการค้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม จัดทำใบวางบิลเพื่อไปวางบิล บริษัทคาริน่าเทรดดิ้งจำกัดสำหรับเอกสารดังนี้ ใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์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 สาม ใบลดหนี้ทับใบกำกับภาษี เลขที่อ้างอิง เอส เอ็ม ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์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 หนึ่ง นะคะ กลับมาที่โปรแกรมนะคะ ให้เราคลิกที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้ค่ะ กดปุ่ม Workflow นะคะ จากโจทย์คือให้เราวางบิลนะคะ ก็คลิกที่ใบวางบิล เอส แอล ค่ะ โปรแกรมจะขึ้นเล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใบวางบิลให้นะคะ กดโอเคค่ะ ให้เราทำการเพิ่มรายการนะคะ โดยการกด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงโปรแกรมจะ running ให้นะคะ ให้เราเปลี่ยนวันที่นะคะ เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ทับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ทับ ห้าแปด ค่ะ ลูกค้ารหัสนะคะ ให้พิมพ์จุดแล้ว Enter นะคะ เราได้ไปวางบิลให้กับบริษัท คาริน่าเทรดดิ้ง จำกัดนะคะ รหัสลูกค้า ซี ศูนย์สอง ค่ะ คลิกแล้วกดเลือกนะคะ เสร็จแล้วมาที่รายการ Invoice นะคะ เลขที่อ้างอิงนะคะ ให้เราพิมพ์จุดแล้ว Enter ค่ะ โปรแกรมนะคะจะขึ้น เอ่อ Invoice ให้ให้เรานะคะ ซึ่งจะมีอยู่สองใบนะคะ มีเลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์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 สาม และ เอส เอ็ม ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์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 หนึ่ง นะคะ ตามที่โจทย์บอกนะคะ ให้ติ๊กทั้งสองอันเลยค่ะ เสร็จแล้วกด Enter เลือกค่ะ ค่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นมาให้สองรายการนะคะ สังเกตได้นะคะว่าถ้าเกิดเป็นใบแจ้งหนี้เงินเชื่อนะคะ ค่าจะเป็นบวก ส่วน เอส เอ็ม ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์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 หนึ่ง จะเป็นใบลดหนี้นะคะ ค่าเงินจะเป็นลบนะคะ หากลบกันนะคะ จะได้ยอดสุทธิ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท เสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ ณ ที่นี้เราจะไม่พิมพ์นะคะ ให้กด No ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีการพิมพ์รายการต่อนะคะ ให้กด Escape ยกเลิกค่ะ กด Yes ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะได้ใบวางบิลมาหนึ่งรายการนะคะ หนึ่งใบ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับการบันทึกรายการค้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมค่ะ